กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม MidtionG นะก็วันนี้อยู่เกมอ่ะ Go Go Muffin นะครับนะ ก็ เล่นมา กี่วันแล้ววะ เดี๋ยวผมดูก่อน นะครับปกติผมจะเข้ามาทุกเช้านะครับนะ เช้าเล่นเที่ยงมาเช็คอีกทีอะไรประมาณนั้นเหรอเนาะ วัน login วันนี้วันที่สิบแปด สิบแปดวันแล้วนะครับตอนนี้ ก็ประมาณมันเดือนไหนวะ เกมมาเดือนไหนไม่รู้ว่าสิบแปดวันแล้วกัน ง่ายดี คิดง่ายๆมีอะไรไม่มีอะไรสุ่มก็สุ่มไปตั้งแต่เช้าแล้ว ครับ โอเคก็สิบแปดวันกับตอนนี้พลังอยู่ประมาณ สองหมื่น สองหมื่น เท่าไหร่วะดูดูตรงไหนนะ status อ่ะดูตรง status ได้ไหมโอเคนี่ตรงนี้ สองหมื่นเก้าร้อยหกพันแปด นะครับนะอะไรประมาณนั้น ก็ stat อื่นๆก็ ไม่มีอะไรมากก็เน้น stat เอ่อ mastery เอ่อผมไม่รู้ว่าเขาเล่นกันแบบนี้หรือเปล่านะครับพระอ่าแต่ว่าผมเล่นทักษะนะครับเอาแต้มนี้เยอะแต้มนี้เยอะๆครับ mastery แต้มนี้รู้สึกว่าจะช่วยให้เรา heal คูณสองได้นะครับ heal สองเท่าได้แต่ว่าถ้าเป็น Attack ก็เจาะเกาะนะครับมันไม่สนเกาะ นะครับนะอันนี้ mastery ก็ทำให้เราโจมตีแรงขึ้นกับรักษาแรงขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์นะแต่คิดว่ามันน่าจะเอา base หลักมาเป็นตัวบวกด้วยละมั้งนะมันต้องมี base หลัก Attack เป็น base หลักด้วยนะเออประมาณนั้นแต่ Attack พวกนี้ก็ Attack กับ Defense มันได้กับอาวุธชุดอยู่แล้วล่ะ นะครับแล้วก็ off เพิ่มนิดหน่อยก็มีแต่หลักๆก็ขอของผมนะหลักๆก็ขอให้มีไอ้สองอันนี้ด้วยนะครับนะ Endurance ก็มีก็ดีนะครับว่าช่วยถึกนะครับว่าเทียบกับทนทานนี่ผมเป็นไปได้ผมก็ไม่อยากเอาเพราะว่ามันใช้ในกรณีก็ต่อเมื่อ เอ่อ เอช พี มันเหลือน้อยๆครับนะมันถึงจะทำงานมั้ง เท่าที่อ่านมาในนี้นะเอออาจจะเข้าใจผิดก็ได้นะครับนะแล้วก็เอฟเฟกต์รักษานะครับก็เอาไว้ด้วยนะครับผมปั๊มมีประมาณสิบเก้าละ สิบเก้าจุดห้า นะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับนะอย่างอื่นก็ไม่รู้ว่ามันแล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมนะครับแล้วแต่ของที่มันให้มา โอเคช่วงนี้ก็มีปัญหาอย่างเดียวครับคือเงินเงินไม่ค่อยพอในการอัพอะไรต่างๆนานา นะครับนะเดี๋ยวผมอัพอะไร เอ่อมันมีอัพ skill ใช่ไหม ผมกด skill ก่อนแล้วกัน คือตังเนี่ยตังกดครั้งเดียวก็หมดแล้วอะจนเหลือเกินนะครับในช่วงนี้ โอเคว่างๆ ผมลงไอ้นี่ไปยังนะผมจำไม่ได้ อันใหม่นะลงไปก่อน ดูดิลงไหวป่ะไอ้ลงอันนี้รู้สึกว่าจะห้าสิบห้าสิบนะผมคิดว่า เขาเรียกว่าไงนะ อ่า ไม่รู้ว่าตี้ดีหรือเปล่านะ ปกติก็ชอบสุ่มตี้ตลอดนะครับนะ อย่างว่าเล่นโซโล่นะครับ ไม่ได้มีเพื่อนเล่นนะครับนะ ชิวๆนะครับ เกมมันชิวๆแหละ อ่า ก็รอไป ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับนะ จะว่าไปผมลง ฮะ โอเคมาแล้ว ลงไปเป็นภาระคนอื่นเปล่าวะ ดูน่าจะใช่นะ ก็ต้องดูว่าเขามีเขามีขัดสกงขัด skill กันไหม เล่นตาม mechanic ไอ้ dungeon หรือเปล่า แต่จริงถ้าเก่งแล้วมันก็ไม่ต้องตาม mechanic ก็ได้ เพราะบอสมันไปไวก่อนแล้วเนาะ เกมก็เป็นแบบนี้คือเราโตตัวละครเราโตขึ้นเรื่อยๆทุกวันนะครับ อย่างหนึ่งผมก็ยังไม่ได้เติมนะผมอาจจะเป็นสายฟรีนะครับนะ แต่ถ้าจะเติมจริงคงบ้าซื้อ คืออยากเติมมากด gacha ชุดนะ แต่แม่งเจ็ดร้อยโคตรแพงเลย ขอบ่นนิดนึง <laughs> แพงจริง เจ็ดร้อยเนี่ย นี่ คือถ้าจะซื้อตั้งแต่ต้นเดือน ประมาณกลางเดือนไม่ใช่ ประมาณเจ็ดวันแปดวันแล้วครับนะ ไม่ใช่กลางเดือนนะนะ ประมาณนี้ ก็เอ๊ะตัดสินใจเอาตังค์ไปซื้อ Path of Exile มันน่าจะ work กว่า มันแพงหน่อยก็ได้นะ แพงนิดนึง Path of Exile ประมาณแปดร้อยอะ ตีประมาณแปดร้อยได้ อันนี้เจ็ดร้อย ผมเพิ่มตังค์อีกร้อยเดียวได้ Path of Exile นั่งเล่น <laughs> ซึ่งก็ตัดสินใจกูซื้อ Path of Exile ดีกว่า <laughs> ดีกว่าตั๋วสิบ สิบ gacha นะครับนะ เติมปุ๊บกดปั๊บไม่ได้อะไรเลยนะครับ อะไรประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวตั้งสมาธิก่อน ท่าขวาดใช่ไหม เคลียร์ buff เคลียร์ debuff ไป วงเล็บอันนี้ต้องกางโล่ เดี๋ยวรอใกล้ๆหมดก่อน โอเค กางโล่ อันนี้รังสีน้ำแข็งรู้สึกว่ามันต้องไม่รู้ว่าเขาไม่ขัด เขาไม่ขัด skill ก็ช่วยไม่ได้นะ มันหน้าที่แท้งกับหน้าที่อะไรอ่ะ อันเนี้ย หน้าที่แท้งเนี่ยขัดจังหวะอันเนี้ยหน้าที่แท้งหน้าที่ damage หรือสักคนเนี่ย ไม่ทุบก็ช่วยไม่ได้ <laughs> บางทีก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะ ถ้าเล่นปล่อยชิลกันขนาดนี้ อ่ะ ผมมีหน้าที่ต้องทำแค่สองอย่างอ่ะ อันนี้ถ้าปล่อยฟรีได้รังสีน้ำแข็งมัน กวาด อันนี้ต้องล้างบัฟ อันนี้มันต้องขัดจังหวะใช่ไหม มันจะขึ้นขัดจังหวะ ก็ ก็จะมีประมาณเนี้ยครับนะ เอื้อระเบิด อืม แสดงว่าผู้เล่นใหม่นะครับนะ โอเค ออก ไหนลองเอาใหม่ดิ <laughs> อัดคลิปตี้ระเบิดเหรอครับเนี่ย โอ้โห อ่า ดูดูดู เรียกว่าเราโซโล่เรารับหมดแหละนะ ผ่านไม่ผ่านเราเหมือน พระใจบุญนะ ไปหมดผ่านไม่ผ่านไม่รู้อะกดไปก่อน นะครับนะ ผ่านก็โอเคไป ไม่ผ่านก็ไม่เป็นไร นะครับนะ แต่น้อยก็น่า น่าจะอ่านนิดนึงนะ ที่มันเขียนบอสเตือนว่าเออต้องขัดต้องอะไรก็ดีนะ ไม่ใช่ว่าพระเก่งแล้วพระจะหิวได้ตลอดนะ หรือว่าพระเรากากอยู่ อาจจะกากจริงๆก็ได้นะครับนะ นี่ปล่อยชิลไปก่อน จะว่าไปผมเอา skill ส่วนใหญ่จะเป็น support นะ ยกเว้นสอง skill เนี้ยครับนะ ที่เอามาทำ damage จริงจะเปลี่ยนเป็นไออย่างอื่นได้ไหมมันมีอย่างอื่นปะวะ ไม่มีมั้ง ถ้าจะหมดจำได้ อันนึงก็เป็นเร่ง energy ครับ อันนึงก็เออเหมือนเป็นเป็นเหมือนท่าหมูใช่ไหมท่าหมู เพราะถ้าเล่นสายแสงรู้สึกว่ามันจะลด energy ในการใช้ core skill ด้วย แล้วก็มันจะสัมพันธ์กับไอ้ skill passive ที่ว่า เอ่อเขาเรียกไงอะไล่ skill passive แล้วได้ heal ให้เพื่อนนะครับ หลังสีน้ำแข็ง จิ้ว ขัดจังหวะ อ่ะปล่อยชิว ปล่อยชิวอีกเหมือนเดิม อืม ระเบิด นะ ล้างไปก่อน นะอ่า ตาย ตายอีกรอบ อันนี้ อันนี้ต้องใช้โล่ของพระนะ อืม แล้วผมอ่าน skill ผิดปะ ผมเข้าใจถูกใช่ไหม อืม อ่ะ กดกดไปก่อน อ่ะ ลองดู เดี๋ยวผมจะลองเอาไอ้ทุบถึงตายไปกลางโล่ดูไหมจะเป็นยังไงนะ ขวาดเอื้อตาย ออกกันหมดแล้วงั้นเราก็ออก ผมเข้าใจ skill ผิดถูกป่าวะ ทุบถึงตายขัดจังหวะหลังจากชาร์จเต็ม damage มหาศาลเป้าหมายทั้งหมด เราพระเรามีขัดจังหวะไหมเนี่ย ไม่น่าจะมีมั้ง งง <laughs> เอ่อ ผมไม่รู้ว่าคลิปนี้กี่นาทีนะ นะครับมาแตกนะครับมาแตกโชว์นะครับนะ ก็ ดันนี้ก็คงประมาณนี้แหละมั้งคงไม่มีอะไรจริงๆผมผ่านแล้วล่ะไม่ใช่ปัญหาหรอกนะครับถ้า เขาเขาเรียกว่าไงอ่ะเอ่อลงไปก็ไม่ได้ของ เพราะผ่านแล้ว แต่ว่า energy กูเต็มวะหรือกูยังไม่ผ่านวะ คือมันผ่านวันอื่นแต่วันนี้มันไม่ผ่าน <laughs> วันนี้มันไม่ผ่าน วันนี้เหมือนกับว่า คนในคนเล่นยังไม่พร้อมเนี่ย เดี๋ยวเรา ลองหยุดตี้ได้ผมไปลองสำรวจดิ ลอง อันนี้มี damage ใช่ไหมเขาเป็นพา damage เออพา damage จริงด้วย อ่ะลองลองสุ่มไปซะหน่อยสุ่มสุ่ม สุ่มสุ่ม สุ่มสุ่มสุ่มอะไรไม่รู้ เฮ้ยมันไม่มีขัดแล้วมันจะเล่นได้เหรอมันต้องใช้แทงไม่ใช่เหรอ ขออีกสักตาหนึ่งนะครับนะ จริงๆไม่มีอะไรทำคลิปให้มันยาวเฉยๆ <laughs> ชิวๆนะครับว่าทำคลิปมันยาวเฉยเออจะว่าไปผมมีสัตว์เลี้ยงก็อัพด้วยนี่หว่า ไม่ใช่สัตว์ขี่สิ นี่อันนี้ โอเคอ๋อเหี้ยได้ทีเดียวตังค์หมดแล้ว โอ้ตาย จนชิบหาย เอ๊ะทำไมมันจนอย่างนี้วะ อ่าแล้วก็มีอ๋อรายเดือนอันนี้ไม่เกี่ยว รายเดือนรู้สึกว่าจะได้เพิ่ม สงสัยช่วงนี้คงไม่มีตี้แบบมั้งครับนะ แย่จัง นี่ผมก็ถูกอะขวาดอ่า กรงเล็บโจมตีลด damage ใช่ไหม กูเข้าใจถูกไหมจำนวนมากในพื้นที่ อ่ะมาอีกสักด่านหนึ่ง อย่างน้อยก็มีขัด skill มันก็น่าจะโอเคมั้งไอ้ท่าทุบใหญ่ ขี่อาปาก้า หรือจริงๆแล้วผมควรเป็น damage เฮ้ยมันมันไม่มีพระฮิวมันก็ไม่เล่นไม่ได้ใช่ไหม คือยิ่งเล่นไปมากๆเราเริ่มเข้าใจผิดเองพระมันจำเป็นไหมวะสรุป นะ หลังๆนี่ผมเริ่มเห็นพระเขาเป็น damage แล้วนะ พระฮิวไม่ค่อยมีเลยนะแปลกๆนะ ยิ่งเล่นยิ่งงงนะเกมนี้ หรือว่าเราอาจจะต้องรอเปลี่ยนคลาสเป็นพีทเต็มตัวก่อนนะครับนะ ขวาดล้างบัฟ อันนี้ถ้าเรารอเวลาค่อยกางโล่สักแป๊บหนึ่ง อืม ก็จะเบาลงติดแช่แข็งไว้ ล้าง เอาล่ะ ไม่ขาดอีกเหมือนเดิม ตูม กดใหม่ได้ เนี่ย ก็หา คือระเบิด ลองทีดิ ยั่วยุชำระล้าง สกิลขวาด เคลื่อนที่เอ่อ อันนี้คืออะไรอ๋อไม่เกี่ยว damage เดี๋ยวเปิดไว้หน่อยก็ดี อยากรู้ว่า คลิปน่าจะยาวมั้ง มันลงรอบนี้น่ารอบสุดท้าย คุณยังเห็นว่าผมไม่มี damage นะ อ่ะเมาส์อยู่ไหน ล้างบัฟ แล้วถ้าไปเราปล่อยกรงเล็บโจมตีจะเป็นไรบ้างวะ ก็ไม่มีอะไร เสาน้ำแข็ง กวาดล้างอีก ล้างบัฟไป สงสัยว่ะ อ่ะ ถ้าขัดจังหวะ เออ เอ้ย มันก็ขัดจังหวะ ก็ ก็ทำแค่นี้ได้ไม่ใช่เหรอวะ เออ ก็จบปัญหาแล้ว มาแล้ว ขัดจังหวะ ขัดเอ ขัดเรียบร้อย กรงขังวิญญาณ อันนี้มันน่าจะบัฟตัวเองมั้ง เออ เฮ้อ อืม เกือบ เอ่อ กดอะไรวะ อ่ะ กลางโลก เอ้า ไม่เป็นไรมั้ง เบาอยู่ โอ้ยโดนแช่แข็ง ผมแข็ง ทุบถึงใต้ขัดจังหวะ เออเนี่ยแทงเขาก็ขัดจังหวะ นี่มันต้องอย่างนี้เลยเออ เออ จะจบคลิปสวยๆ นั่งอึนๆมาตั้งนานนะครับเลย รังสีน้ำแข็ง ผมล้างบัฟ เออ มันก็ต้องทำหน้าที่กันแบบนี้ไม่ใช่เหรอวะ ไอ้จริงท่ายกรงเล็บน้ำแข็งมันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะเนาะ โอเค ผ่านแล้วนะครับ เขาเรียกว่าผ่านรายวันนะนะ วันนี้ทำสำเร็จแล้ว เนี่ย ประมาณนี้มั้งคลิปนี้นะครับนะ ไม่ได้มาทำอะไรมากก็เหมือนมาเช็คตัวละครซะมากกว่า เดี๋ยว นะครับว่าไปถึงไหนแล้วนะครับนะ ผมก็เล่นมาประมาณนี้แหละ มี Attack มีค่าบล็อกทนทาน Mastery ทนทาน ทนทานนี่แทบไม่ใช้เลยใช้แต่ Mastery รีใหม่เลย ตังก็ไม่ค่อยมียังทะลึ่งรี นั่นไงกูจน <laughs> ไม่ต้องรีเอายัดตีบวกไปเลย ได้เลือดมานะครับนะ คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ผมว่าทุกท่านคงชอบแหละมั้งนะครับนะ ผมลาไปก่อนแล้วกันนะ ก็ผมเช่นจีครับขออนุญาตลาท่านผู้ชมก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าก็ชื่นชอบกดไลค์ subscribe หน่อยครับดูแลสุขภาพครับล้างไว้มือสะอาดไปปักมือก็ได้แต่ช่วงนี้กลับเป็นเมืองบ่อยดูแลสุขภาพครับเดินทางไปไหนระวังอุบัติเหตุนะครับ กับผมเช่นจีครับ กราบสวัสดีครับ
Gonna try again, oh, oh, brave and strong we go. Never bend or break for a better tomorrow, tomorrow.